สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลนะครับมาเลวันอาทิตย์นะครับ มาเลวันอาทิตย์ก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับวันอาทิตย์นะครับจะออกทุกๆวันนะครับเวลา ประมาณสัก 6:05 น.นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 นะครับ กันยายน 2565 นะครับ สำหรับมาเลนี้ก็จะมีอาทิตย์ละ 3 ครั้งนะครับ มาเลวันพุธกับมาเลวันเสาร์มาเลวันอาทิตย์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมเลยนะครับว่าวันนี้จะมีเลขอะไรบ้างลุ้นลมเพื่อความบันเทิงจะถูกใจทุกท่านไหม ก็มาชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเอา คนลงก่อนนะครับขอขอบพระคุณมากๆมาเลวันอาทิตย์นะครับ6กับ7กับ8นะ6กับ7กับ8นะเน้นที่7นะครับ7 7 1 7 2 7 3 7 4นะครับ 7 1 7 2 7 3 7 4นะครับไปกลับด้วยนะ7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7นะครับส่วน6นะครับก็1 6นะครับ1 6 2 6นะครับ3 6 4 6นะครับไปกลับนะ ตัวรองก็คือ8นะครับ8นะ8ก็เหมือนกันนะครับ8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8นะครับท่านใดจะรูดก็รูด6กับ7เลยนะ รูด6กับ7นะครับส่วนใครชอบ8ก็รูดไปนะครับจัดไปนะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับดูไม่ทันมือแตะวิดีโอพักไว้นะ เอามือแตะวิดีโอพักไว้ แล้วก็ จดไปทุกตัวนะครับไปเลือกดูนะไปเลือกดูนะครับไปเลือกดูทุกตัวทุกตัวเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับมาเลวันอาทิตย์ครับขอให้ทุกท่านเฮงๆครับสวัสดีครับ